สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกในเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อยูเครนดำเนินการโจมตีจากโดรนลึกเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียจนถึงบัชคอร์โตสถานซึ่งส่งผลให้โรงงานปิโตรเคมีน้ำของเมืองสตริทามักได้รับความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญหลังจากที่โดรนถูกสกัดได้แต่ซากที่ตกและแรงระเบิดได้ทำให้ส่วนของโรงงานน้ำเสียทรุดตัวลงเหตุการณ์นี้สะท้อนศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของยูเครนในการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ลึกเข้าไอ ไปอยู่เบื้องหลังแนวรบของรัสเซียพร้อมทั้งตั้งคำถามต่อความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ที่เคยเชื่อว่าอยู่ห่างไกลจากอันตรายถึงแม้ผู้รับผิดชอบจะยังไม่ยืนยันผู้เสียชีวิตแต่พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเป้าหมายทางทหารและเศรษฐกิจของรัสเซียอีกต่อไปและในฐานะผู้ติดตามผ่านช่อง SiamWarTech เราจำเป็นต้องจับตาว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์อย่างไรทั้งในแง่ของการป้องกันประเทศค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานและความสามารถของทั้งสองฝ่ายในการควบคุมสนามรบยุคใหม่ ในบรรดาเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีนัยยะชัดเจนต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์คือการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนที่ถล่มเข้าสู่พื้นที่ของสเตลิทอมะในสาธารณรัฐแบชคอร์ทอสโตภายในรัสเซียโดยเป้าหมายคือโรงงานปิโตรเคมีซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานทางอุตสาหกรรมของรัสเซียเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่เพียงแค่การโจมตีทั่วไปแต่เป็นการรุกเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกมองว่าอยู่ห่างไกลจากแนวหน้ารบและสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของสงครามยุคใหม่ที่ลึกและกว้างกว่าเอ ดิม ตามรายงานจากสำนักข่าวต่างๆแหล่งข้อมูลระบุว่าโดรนของยูเครนสองลำถูกยิงลงเหนือเขตของแบชคอร์ทอสโทนจากนั้นมีการระเบิดที่โรงงานปิโตรเคมีในเมืองสเตลีทอมอกซึ่งทำให้ส่วนของห้องบำบัดน้ำ Water Treatment Facility ของโรงงานเกิดการทรุดตัวบางส่วนโรงงานนั้นตั้งอยู่ห่างจากพรมแดนยูเครนกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ลึกมากในบริบทของสงครามนี้ จากคำชี้แจงของหัวหน้ารัฐบาลของแบชคอร์ทอสโทนนายเรดิเคเบรอระบุว่าโรงงานยังคงดำเนินงานได้ตามปกติและไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งนี้นายคเบรอกล่าวว่าโดรนทั้งสองลำถูกยิงตกในบริเวณโรงงานหรือใกล้เคียงแต่เศษซากของโดรนที่ตกลงมานั้นกระตุ้นให้เกิดการระเบิดของห้องบำบัดน้ำของโรงงานขึ้นมา การโจมตีในครั้งนี้มีความสำคัญหลายประการ ประการแรกคือมันแสดงให้เห็นว่ายูเครนมีศักยภาพที่จะโจมตีเป้าหมายในภาคหลังของรัสเซียได้อย่างแม่นยำและลึกเข้าไปมากกว่าที่หลายคนคาดคิดซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงรัสเซียว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เคยคิดว่าปลอดภัยอาจไม่ใช่เช่นนั้นอีกต่อไปประการที่สองคือเป้าหมายของการโจมตีไม่ใช่เพียงแค่โรงงานผลิตหรือคลังอาวุธโดยตรงแต่เป็นโรงงานปิโตรเคมีบำบัดน้ำซึ่งทำหน้าที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมน้ำมันเคมีภัณฑ์และการผลิตวัตถุดิบที่มีความสำคัญในระบบเศรษฐกิจและการทหารของรัสเซียซะ หมายความว่าแม้ผลกระทบจะไม่ได้รุนแรงในแง่ของผู้เสียชีวิตทันที แต่ในเชิงสัญลักษณ์และโครงสร้างแล้ว มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก สิ่งที่น่าสังเกตเพิ่มเติมคือแม้ว่ารัฐบาลรัสเซียจะรายงานว่าไม่มีผู้เสียชีวิตและโรงงานยังคงเดินเครื่องได้ตามปกติ การทรุดตัวบางส่วนของห้องบำบัดน้ำแสดงให้เห็นว่าเกิดความเสียหายจริงๆและการซ่อมแซมหรือการฟื้นฟูอาจส่งผลต่อการผลิตหรือทำให้ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยรวมถึงการใช้ทรัพยากรเพิ่มเติมซึ่งเป็นต้นทุนที่ไม่ถูกนอกจากนี้การเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงและถูกยืนยันโดยเจ้าหน้าที่ระดับภูมิภาคของรัสเซียยิ่งทำให้ประเด็นความสามารถในการเจาะลึกของยูเครนอยู่ในสายตาของผู้สังเกตการณ์ระหะ ว่างประเทศมากขึ้น ในมุมของยุทธศาสตร์การที่ยูเครนเลือกเป้าหมายที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำมันและเคมีภัณฑ์ในรัสเซียแปลว่าไม่เพียงแต่ต้องการทำลายเป้าหมายทางทหารโดยตรงเท่านั้นแต่ยังมองไปถึงเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานของคู่ศึกซึ่งการเกิดความเสียหายต่อโรงงานลักษณะนี้นอกจากจะทำให้เสียหายทางวัตถุแล้วยังสร้างแรงกดดันทางจิตใจต่อรัสเซียด้วยว่าแม้แต่พื้นที่ภายในประเทศที่คิดว่าอยู่ปลอดภัยก็ถูกโจมตีได้ทำให้เกิดความต้องการเสริมความมั่นคงเพิ่มการป้องกันและเปลี่ยนแปลงการตั้งรับของรัสเซียในอนาคต อีกหนึ่งมิติสำคัญคือมันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบสงครามยุคใหม่เมื่อใช้อากาศยานไร้คนขับโดรนระยะไกลเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ใน black site ของศัตรูซึ่งต่างจากสงครามที่มีแนวหน้าแบบดั้งเดิมอย่างมากการใช้โดรนลึกเข้าไปเช่นนี้ทำให้ศัตรูต้องคิดใหม่เรื่องการป้องกันการตรวจจับและการรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ที่เคยอยู่เบื้องหลังการที่โดรนถูกยิงตกก็ดีแต่เศษซากตกแล้วทำให้โรงงานได้รับความเสียหายก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการโจมตีที่ไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดแผลใหญ่ทันทีแต่อาจก่อไอ ข้อเกิดต้นทุนซ่อมบำรุงเสียเวลาผลิตหรือกระทบต่อความพร้อมของระบบ ในภาพรวมเหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงแค่โดรนตกและโรงงานโดนแต่เป็นตัวชี้วัดถึงการยกระดับของสงครามความเปลี่ยนแปลงของวิธีคิดในทางยุทธศาสตร์และคุณค่าทางสัญลักษณ์ของการโจมตีที่ลึกและอยู่แผนหลังของศัตรูการที่ยูเครนแสดงให้เห็นว่าสามารถยิงโดรนเข้าไปได้ไกลส่งผลให้ทั้งรัสเซียและโลกต้องตั้งคำถามว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดและพื้นที่ใดบ้างที่ถูกมองว่าปลอดภัยแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ด้วยมิติทั้งในเชิงยุทธศาสตร์เชิงสัญลักษณ์และเชิงโครงสร้างเหตุการณ์การโจมตีที่สเตลีทอมะจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงในสนามรบยุคใหม่และเป็นบทเรียนว่าพื้นที่ห่างจากแนวหน้าไม่อาจถูกมองว่าเป็นภูมิคุ้มกันได้อีกต่อไป เหตุการณ์ที่บัตคอโตสถาน บัชคอร์ทอสทนถูกโจมตีจากระยะลึกโดยฝ่ายยูเครนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนภูมิทัศน์ของสงครามทั้งในแง่ยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายซึ่งเคยอยู่ห่างไกลจากแนวหน้าไม่ได้อยู่ปลอดภัยอย่างที่นโยบายการสงครามในอดีตอาจจะให้ไว้เลยในเหตุการณ์ล่าสุดฝ่ายยูเครนใช้โดรนไกลหรือโดรนที่เรียกว่าระยะลึกเจาะทะลุเข้ามาภายในแดนรัสเซียจนถึงบัตคอโตสถานซึ่งอยู่ห่างจากพรมแดนยูเครนหลายร้อยถึงเป็นพันกิโลเมตรข้อเท็จจริงนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณถึงหลายประการ และหนึ่งคือความสามารถในการโจมตีของยูเครนได้เพิ่มขึ้นอย่างมากไม่ใช่แค่ในพื้นที่แนวหน้าแต่สามารถลามเข้าไปยังพื้นที่แหล่งหลัง rear area ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยถูกมองว่าอยู่ปลอดภัยมากกว่าการโจมตีเช่นนี้ทำให้รัสเซียต้องทบทวนใหม่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศและการรักษาความมั่นคงของโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ภายในนั้นเพียงพอหรือไม่ทั้งยังทำให้พื้นที่ภายในประเทศรัสเซียที่เคยคิดว่าไม่ถูกคุกคามโดยตรงต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่เคยเกิดมาก่อนสองคือมันเปลี่ยนหลักคิดของสงครามยุคใหม่ว่าเส้นหน้ารบ Front Line และแนวหลัง Rear ไม่ได้มีความหมายเหมือนเดิมอีกต่อไปการที่ฝ่ายยูเครนสามารถส่งโดรนเข้าไปไกลในรัสเซียทำลายหรือทำให้เกิดความเสียหายในโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมหรือพลังงานของรัสเซียได้แสดงว่าแนวหน้าถูกยกระดับและขยายออกไปโดยไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่อย่างที่เคยเป็นมาสภาพเช่นนี้ทำให้คู่รบต้องขยายและปรับระบบการป้องกันขึ้นทั้งการตรวจจับการยิงสกัดและการรักษาความมั่นคงของโครงสร้างสำคัญไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลจากเขตสงครามตลอดจนสามคือผลเชิงสัญลักษณ์ของเหตุการณ์นี้นั้นชัดเจนว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไปในสายตาของฝ่ายที่ถูกโจมตีเมื่อยูเครนยิงโดรนเข้าสู่ภาคหลังของรัสเซียได้ถึงแม้รัสเซียจะรายงานว่าไม่มีผู้เสียชีวิตและยังควบคุมสถานการณ์ได้แต่ความจริงของการโจมตีคือการสั่นคลอนความเชื่อมั่นและการรับรู้ของฝ่ายโจมตีว่าเป้าหมายข้างหลังอาจถูกโจมตีได้ ดังนั้นฝ่ายที่ถูกโจมตีเช่นรัสเซียต้องเผชิญกับคำถามว่าและอะไรคือพื้นที่ปลอดภัยในสงครามอีกต่อไปและนั่นหมายความว่าระบบการป้องกันทั้งทางยุทธศาสตร์และจิตวิทยาต้องได้รับการปรับใหม่ให้สอดคล้องกับความจริงใหม่ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้จึงไม่ น่ะใช่เพียงการโจมตีทางกายภาพแต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดของสงครามสถานะของพื้นที่ภายในประเทศและการประเมินความเสี่ยงของคู่รบทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์การโจมตีโรงงานปิโตรเคมีในบัชคอร์โตสถานที่รัสเซียรายงานว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนั้นแม้จะดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ไม่รุนแรงในเชิงสถิติของความสูญเสียชีวิตแต่ในแง่ยุทธศาสตร์ภาพลักษณ์และผลกระทบด้านความมั่นคงแล้วกลับมีน้ำหนักมากกว่าตัวเลขที่ปรากฏอย่างชัดเจน ความจริงที่ว่ารัสเซียออกมากล่าวว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตและโรงงานยังคงสามารถเดินงานต่อได้ตามปกติสะท้อนสิ่งสำคัญเกี่ยวกับการสื่อสารของรัฐในภาวะสงครามนั่นคือรัฐต้องการควบคุมการรับรู้ของประชาชนและผู้สนับสนุนให้สงครามดำเนินต่อไปโดย ยอมไม่สั่นคลอนความเชื่อมั่นแต่ขณะเดียวกันก็ไม่อาจปฏิเสธว่าความเสียหายเกิดขึ้นจริงเพราะภาพถ่ายและรายงานในพื้นที่ทำให้การปิดบังเป็นเรื่องยากการที่รัสเซียยอมรับความเสียหายบางส่วนโดยเฉพาะในส่วนของโรงงานบำบัดน้ำแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้มีผลกระทบจริงแต่การไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเป็นการลดแรงกระแทกทางจิตวิทยาต่อสาธารณชนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามข้อมูลข่าวสารที่คู่ขัดแย้งทุกฝ่ายต้องเผชิญ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ความเสียหายที่โครงสร้างพื้นฐานเช่นโรงงานปิโตรเคมีได้รับนั้นมีผลอย่างลึกซึ้งเพราะโรงงานประเภทนี้เป็นส่วนสำคัญของระบบการผลิตวัตถุดิบทางอุตสาหกรรมน้ำมันเคมีภัณฑ์วัสดุพื้นฐานและน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตของโรงงานอื่นในเครือหรือในภูมิภาคความเสียหายต่อโรงงานบำบัดน้ำแม้จะไม่ทำให้โรงงานทั้งหมดหยุดทำงานทันทีแต่ก็เป็นสัญญาณว่ากระบวนการผลิตอาจต้องเผชิญความล่าช้าการจัดสรรทรัพยากรเพื่อซ่อมแซมหรือการหยุดพักบางส่วนเพื่อรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจที่ไอ ยอพอควรในระยะยาวสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กน้อยสำหรับประเทศที่กำลังอยู่ในสงครามเพราะการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากควบคู่ไปกับงบประมาณทางทหารที่สูงอยู่แล้ว อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์ของเหตุการณ์นี้แม้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ความจริงที่ว่ายูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายได้ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียเป็นพันกิโลเมตรทำให้เกิดแรงกดดันต่อรัฐบาลรัสเซียในด้านความมั่นคงเพราะมันแสดงให้เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่ในพื้นที่ลึกเข้ามานั้นอาจไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการยิงโดรนตกก่อนกระทบเป้าหมายหรือการป้องกันไม่ให้เศษซากของโดรนสร้างความเสียหายก็ตาม ผลที่เกิดขึ้นในบัชคอร์โตสถานเป็นตัวอย่างว่าแม้โดรนจะถะ กุกยิงตกแต่ผลกระทบก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีซึ่งแสดงถึงช่องโหว่ในระบบป้องกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศมหาอำนาจจึงให้ความสำคัญกับระบบป้องกันหลายชั้นเพราะการยิงโดรนตกไม่ใช่ความสำเร็จเสมอไปหากเศษซากยังสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างหลักได้ ในด้านจิตวิทยาเหตุการณ์นี้กระทบต่อประชาชนรัสเซียในระดับที่ลึกกว่าแค่ตัวเลขเพราะมันทำให้เห็นว่าพื้นที่ที่เคยคิดว่าอยู่ไกลจากสงครามเช่นบัชคอร์โตสถานอาจกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงได้ในทันทีโดยไม่คาดคิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยเริ่มเกิดขึ้นแม้ในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากแนวหน้าซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในการบริหารจัดการของรัฐเมื่อเกิดเหตุโจมตีในอนาคตคนจำนวนมากอาจเริ่มตั้งคำถามว่าหากโรงงานที่อยู่ลึกเข้าไปยังถูกโจมตีแล้วบ้านเรือนหรือเมืองใหญ่ที่สำคัญทางเศรษฐกิจอื่นๆจะปลอดภัยเพียงใดความ รู้สึกนี้มีผลต่อภาพลักษณ์ของผู้นำทางการเมืองไม่ต่างจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง อีกด้านที่ต้องกล่าวถึงคือผลกระทบทางยุทธศาสตร์ต่อการวางแผนของรัสเซียเองเหตุการณ์นี้บังคับให้รัสเซียต้องพิจารณาใหม่ว่าโครงสร้างพื้นฐานใดบ้างที่เป็นเป้าหมายระดับลึก Deep Strike Targets ซึ่งอาจถูกโจมตีในอนาคตซึ่งการรับมือไม่ใช่เพียงแค่การเสริมการป้องกันเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการกระจายศูนย์การผลิตลดความเสี่ยงในโรงงานสำคัญแต่ละแห่งและเพิ่มระบบเฝ้าระวังทางอากาศให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้นนี่เป็นภาระด้านงบประมาณที่สูงและยุ่งยากในช่วงสงครามเพราะรัสเซียต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากทั้งในสมรภูมิและในพื้นที่ณภายใน แม้จะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่สัญลักษณ์ของเหตุการณ์นี้คือการแสดงให้เห็นว่าการโจมตีเชิงลึกของยูเครนนั้นได้ผลจริงสามารถสร้างความเสียหายต่อรัสเซียทั้งในเชิงสัญลักษณ์เศรษฐกิจจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ อีกทั้งยังชี้ว่าสงครามยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องทำลายล้างด้วยความสูญเสียชีวิตจำนวนมากเพื่อให้ได้ผลทางการเมืองหรือทางยุทธศาสตร์ความเสียหายเล็กน้อยต่อโครงสร้างสำคัญก็สามารถเปลี่ยนมุมมองและความมั่นคงของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างลึกซึ้งเหตุการณ์ในบัชคอร์โตสถานจึงเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการโจมตีเชิงลึกการควบคุมข้อมูลข่าวการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานและความเปราะบางของรัฐมหาอำนาจเมื่อเผชิญกับสงครามรูปแบบใหม่ที่เทคโนโลยีมีบทบาทมากขึ้นทุกขณะ นี่คือบทสรุปของสปีดทั้งหมดพร้อมคำลงท้ายตามที่ต้องการ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าสงครามยุคใหม่ได้เปลี่ยนแปลงจากรูปแบบเดิมอย่างสิ้นเชิงการโจมตีของยูเครนลึกเข้ามาในบัชคอร์โตสถานไม่เพียงแค่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของรัสเซียแต่ยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นด้านความมั่นคงทำให้เห็นช่องโหว่ของระบบป้องกันในพื้นที่ที่เชื่อว่าปลอดภัยมาโดยตลอดแม้การโจมตีครั้งนี้จะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่ผลกระทบที่ตามมานั้นลึกซึ้งทั้งด้านยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและจิตวิทยาเพราะมันพิสูจน์ว่าศัตรูสามารถเข้าถึงพื้นที่หลังแนวรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันก็ย้ำว่าโครงสร้างพื้นฐานทางอุตสาหกรรมเป็นหัวใจสำคัญของความมั่นคงของชาติหากถูกโจมตีก็อาจส่งผลต่อความพร้อมรบและศักยภาพของประเทศโดยรวมเหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวหนึ่งในสนามรบแต่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าเทคโนโลยีและยุทธวิธีในสงครามกำลังเคลื่อนสู่มิติที่ลึกขึ้นซับซ้อนขึ้นและยากต่อการป้องกันมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตาม SiamWarTech